คุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ทางด้านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทรคะ
ครับพี่ม่อน
คุณกรภัทรรู้จักหุ้นนางฟ้าไหม
หุ้นนางฟ้าเหรอครับ
อืมอืม
ไม่รู้จักเลยครับตัวไหนครับ
เหรอ แวะมาหาพี่สิ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะบอก
อะไรนะครับ
แวะมาเจอพี่ก็ได้ที่ออฟฟิศเดี๋ยวพี่บอก
อ๋อ
อะไรคนรู้แล้วนะหุ้นนางฟ้า
หุ้นนางฟ้ามีกี่ตัวครับ
หุ้นนางฟ้าหนึ่งตัว
หนึ่งตัวเลยเหรอครับ
แล้วก็หุ้นนกพิราบบินอีกหนึ่งตัว
นกพิราบด้วย
อ่า
โอ้โห
เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคุณกรภัทรเลย
น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับผมด้วยเหรอครับ
แล้วมีหุ้นการเมืองอีกตัวหนึ่ง
มีหุ้นการเมืองด้วย
เออหน่ะหน่ะอยากรู้ละสิ
โอ้โห
แวะมาเลย
อืมครับ
เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคุณกรภัทรหมดเลย
น่าสนใจมากเลยครับ <laughs> เกี่ยวกับผมด้วยเหรอครับ
ใช่
ครับผม
อ่ะ เชิญของคุณกรภัทรวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ครับก็ตลาดก็โดยรวมก็ ยังเป็น sideway up เหมือนเดิมนะครับภาพตลาดวันนี้อาจจะดูมีแรงขายออกมาบ้างนะครับแต่โดยรวมผมเชื่อว่ากระแสเงินนะครับยังเข้านะครับในส่วนตัวเอเชียแล้วก็ไทยต่อเนื่องตลาดเองเนี่ยนะครับมีความพยายามสองวันละที่จะก้าวข้ามหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับที่เราคุยกันเมื่อวานว่ามันเป็นจุด
ค่ะ
แนวต้านจิตวิทยาหลักเลยถ้าเบรกได้เนี่ยนะครับมันจะมีแรงดึงเชิงเทคนิคค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็ดูแนวต้านตรงนี้แหละหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับถ้าเบรกได้ก็บริเวณหนึ่งห้าแปดเจ็ด
ค่ะ
แนวรับก็หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกตลาดคงมีการแกว่งตัวในกรอบนี้ ตัวหุ้นที่เราแนะนำนะครับ ตัวดู small cap แล้วกันนะครับ small cap เริ่ม
ค่ะ
outperform มากขึ้นต่อเนื่องนะครับมีหลายตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วอาจจะเป็นรอบใหม่ของเขานะครับอย่างเช่นตัว
อืม
Better World Green วันนี้ปิดค่อนข้างสวยนะครับสองบาทยี่สิบหกก็จะมีแนวต้านที่
อืม อืม
เราเคยคุยกันนะครับว่าไฟบังคับ
ค่ะ
สองจุดสองแปด มาเบรกได้ไหมนะครับถ้าเบรกได้และยืนได้เนี่ย
อืม
แนวต้านไปสองบาทสี่สิบมีโอกาสนะครับ มูลค่าพื้นฐาน
ค่ะ
สองจุดแปดหก เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ สองบาทยี่สิบนะครับรอบนี้คือยกแนวรับขึ้นมาสำหรับตัว
อืม
บี ดับเบิลยู จี ถัดมาก็จะเป็นตัว B เหมือนกันนะครับเป็นน้ำตาลบุรีรัมย์ บี อาร์อาร์
ค่ะค่ะ
ก็ เบรกแล้วพี่ม่อนนะครับ สิบห้าจุดสาม ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นการกลับตัวละถ้าดูภาพเนี่ยเราเห็นเป็น
ค่ะ
pattern นะครับ W shape นะครับที่
อืม
รับบริเวณเส้นสองร้อยวันพอดีแล้วก็ดีดกลับขึ้นมา การขึ้นมา สิบห้าจุดสาม ภาพนี้เนี่ยนะครับกับภาพของตัว earning momentum คิว หนึ่ง ที่น่าจะมีสัญญาณที่ดีนะครับตามที่เราประเมินเนี่ยแนวต้านถัดไปอยู่ที่เรน สิบห้าบาทแปดสิบนะครับแล้วก็ สิบหกบาทห้าสิบนะครับก็เป็นจุดในการกลับตัวที่น่าสนใจสำหรับตัว บี อาร์ อาร์
ค่ะ
ตัวถัดมานะครับเป็นตัว B-Land นะพี่ม่อน
ค่ะ
B-Land ก็เบรกได้แล้วนะครับที่เราคุยกัน หนึ่งจุดแปดสาม นะครับวันนี้ขึ้นมาปิดที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ภาพของตัวลุ่มก็หนาแน่นก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็
อืม อืม
เดือนเมษาเองช่วงปลายเดือนนะครับน่าจะเป็นช่วงที่ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับมีโอกาสที่จะเตรียมลงนามก็จะเป็นจิตวิทยาบวกทำให้ตัว บี แลนด์ เองเนี่ยอยู่ในจุดของการฟื้นตัวรอบใหม่นะครับแนวต้านเนี่ยดูถัดไปนะครับการได้ หนึ่งจุดแปดสาม ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าหก
เท่าเดิมเนาะอืม
ส่วนตัวแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง มูลค่าพื้นฐานเราอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ นะครับสำหรับตัว บี แลนด์
อืม
แล้วก็ ตัวถัดมานะครับเมื่อวานมีคนถามคนก่อนหน้านั้นนะครับเป็นตัว
อืม
เอส ที เอ เอส ที เอ กำลังทำสัญญาณคล้ายๆ W shape เหมือนกันนะครับ มีโอกาสนะครับการเบรกบริเวณ สิบเก้า บาทขึ้นมาเนี่ยนะครับที่ สิบเก้าจุดสอง เนี่ยมีโอกาสนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยมาที่แนวต้าน ยี่สิบ คือถ้าผ่าน ยี่สิบ ได้เนี่ย จะเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีมากนะครับนั่นหมายความว่าการปรับฐานของเขาเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ยี่สิบ บาทเนี่ยต้องลุ้นเลยนะครับว่าจะผ่านได้ไหม
ค่ะ
สำหรับตัว เอส ที เอ ครับอันนี้ก็เป็นพวก
ค่ะ
Mid Small Cap ที่ ปกติเพิ่มเติมให้นะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของตัว Series H นะครับ
ค่ะ
เอช หนึ่งเจ็ด ก็ ขึ้นมานะครับยังไม่ผ่านพันนะที่เราคุยกันถ้าผ่านพันได้เนี่ยจะมีแนวต้านมาที่พันหก ขึ้นขึ้นหนึ่งพันหกจุดนะครับโดยเทรนเหมือนเดิมนะครับใครเล่นตามเทรนเนี่ยให้ดูบริเวณ
อืม
เก้าเก้าห้า ถ้าหลุดต้องล็อก profit หน้า long ทั้งหมดนะนะครับ
อืม
เข้าใจว่าพรุ่งนี้เป็นวันปิดซีรีส์ด้วยอาจจะมีความผันผวน
ค่ะ
ใครไม่อยากเสี่ยงก็ปิด long ก่อนได้นะครับวันพรุ่งนี้
อืม
แต่ใครอยาก bet นะครับว่าเอ๊ะดูจากหน้า short ของ foreign เยอะแบบนี้ นะครับน่าจะมีการ roll ครับไป รอบหน้านะครับอาจจะมีการ
ค่ะ
cover ตัว short กลับเข้ามาเนี่ยนะครับตัว Series H อาจจะมีแรงดึงขึ้นมานะครับหรือว่า Series M อาจจะถูกกระชากขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะลอง
อืม
bet ดูได้ครับที่แนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ครับผม นี่ก็เป็นตัวเอ่อ Series Series H ส่วนอีกตัวหนึ่งที่พูดไปเมื่อวานนะครับตัว
ค่ะ
Kingsman นะพี่ม่อน
ค่ะ ค่ะเคค่ะ
Kingsman ก็มันก็ดีดขึ้นมาต่อนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าใครเก็งกำไรอยู่ ให้ดูแนวรับ หกจุดแปด กับ หกจุดห้า ไว้สองระดับนะครับสรุปสองระดับนี้เรื่องของการเก็งกำไรต้อง stop loss ออกมาครับผม ผมจะบอกในฝั่ง
ค่ะ
downside ไว้แล้วกันสำหรับตัว Kingsman เพราะหุ้น ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็มี volume ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับให้ดูแนวรับไว้สองแนว หกจุดแปด หกจุดห้า ไม่ควรย่อหลุดครับ
อืมได้ข้างบนละฮะ
ครับผม ครับผม ข้างบนของ Kingsman เองเนี่ยก็คือภาพแบบนี้นะครับพี่ม่อนคือ เอ่อถ้าดูภาพเทคนิคก็ แนวต้านถัดไป เจ็ดจุดห้า นะครับกับบริเวณแปดบาท ยี่สิบนะครับ
โอ้โห
ก็ดูทีละระดับนะครับผมแต่มันขึ้นมาด้วยความชันนะครับใครเล่นต้องดูในเรื่องการเก็งกำไรนิดนึง
โอเค อืมอืมกระโดดกระเดี่ยวมาเลยนะโอเคอ่ะทองคำจ้า
ครับผม ทองคำ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะครับถือลองต่อก็ดูไปที่
ถือรอง
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับผ่านได้ดูที่ หนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับทองคำจุดในการล็อก
อืม
profit ก็ที่เดิมนะครับ หนึ่งสองสี่ห้า หลุดก็ล็อก profit หน้า long ครับ
โอเคอ่ะได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดนะคะสำหรับคำถามอื่นๆ